ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเกม Identity V เนาะ กับ อีเวนต์ Death Note นั่นเองเนาะ เป็นการ collabo ระหว่าง Iden กับ Death Note นั่นเองนะครับเนาะ ก็อธิบายง่ายๆเลยเนาะ ก็มาเป็น skin ของ <coughs> L มาเป็นนักโทษ ยมทูตลุกมาเป็นทางด้านกิ้งก่า แล้วก็ไลท์ยางามิเป็นทางด้านของทนาย และอามาเนะมิสะเป็นทางด้านของ mechanic เนาะ แล้วก็มีการขายเครื่องประดับด้วยนะ แบบนะ โอ๊ย ออกสิ มาเป็นทาง แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงพิเศษด้วย เป็นยมทูตเจรัส และยมทูตเรมเนาะ ซึ่งสามารถซื้อเป็นแพ็คได้ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดซื้อขายแยกก็ได้นะ แล้วแต่คน แล้วก็กล้องเนาะ เป็นเครื่องประดับของ mechanic เนาะ จะทำให้มีหุ่นเป็นเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับเนาะ แล้วก็ลูกแก้วเนี่ย รอบนี้แจกไม่ค่อยเยอะนะ แจกทั้งหมดประมาณไม่ถึงสิบอันนะ เออ ประมาณห้าอันได้นะ ก็ไม่มีอะไรหรอก เปิดเลย โอ้ มันต้องอย่างนี้สิครับ เปิดมาได้ลูกแรกเลย นั่นแหละครับคุณผู้ชม <laughs> ไม่ได้หวังอะไรแต่ก็เปิดได้แล้วเก็บไว้ก่อน เออ เออ ดูดิ เอาจริงๆ ถ้ามันนับตามลูกแก้วนะ ผมเปิดมันได้ลูกแรกเลยอะ ผมนานแล้วนะที่ไม่เปิดได้อะไรแบบนี้ ซึ้ง ซึ้งมากที่มีเกมที่ยังรักกูอยู่ โอ้โห รักดีใจ โอ้โห ดีใจ ปลื้มปีติ ต้องใช้คำนี้เลย ปลื้มปีติรูปรอบนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะ รูปโปรไฟล์อะ แม่งเสียงรถดังจัง ก็ตามสัญญานะ ผมไปบอกในช่องแชทว่าถ้าเกิดผมปิด skin อามาเนะเนี่ย จะ <coughs> จะซื้อนี้เนาะ ก็ซื้อเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปพาไปรีวิวกันทีเดียวเลยเนาะ มาดูก่อนนะ โอ้โห มันเด้งหมดเลย เนี่ย mechanic มิสะอามาเนะ ที่มาว่าอามาเนะมิสะนะ แต่ว่าผมชอบเอาสกุลขึ้นก่อน ใช่ไหม เอ้ย อามาเนะนามสกุล
ねえレム、なん
แล้วก็มิสะเป็นชื่อ
で死神の目を持ってても自分の寿命が見えないのか、もう一度よく教えて。
สมบูรณ์แบบ
私はあなたの目になる。
สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์ ก็คลิปนี้มาไวก็ไปไวเนาะ สำหรับใครที่เปิดอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีนะ อ้อ ขอเพิ่มเติมนิดหน่อยเนาะ มันมีรับรางวัลด้วยนะ นี่ หน้าเบาะแสรับเพิ่ม สองอันเนาะ ทำตาม quest ไปเรื่อยๆ แต่ไม่แน่ใจว่ามันมีเยอะกว่านี้อีกไหมนะ แล้วก็มี login ครับเนาะ login ครบเจ็ดวันรับอีกสามลูกเนาะ ก็จะประมาณห้าลูกนั่นเองเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครเปิดลูกแก้วก็ขอให้โชคดีนะ วันนี้บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์จ้า อ่า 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 แบบนะ ตั้งค่าเดี๋ยว เสียงเกมจะได้ไม่ดังจนเกินไปนะไม่มันดังจัง แบบนะ อ่ะ รอบนี้เสียงน่าจะไม่ดังแล้วแหละ เอาล่ะ เดี๋ยวมาต่อกันโดยที่ มาเล่าก่อนว่า อืม เล่าอะไรวะ เมื่อกี้ก่อนหน้าไม่ได้เปิดเสียงเพราะว่า เสียงข้างล่างมันดังเนาะ ก็เลยหาขึ้นมาที่เงียบๆจะได้อัดหน่อย ก็ ทอยไปทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด โลนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ได้สักเท่าไหร่เนาะ รู้สึกว่าตอนแรกจะอยู่ สามร้อย กว่าๆนี่ใช่ไหม ก็ได้ประมาณ สองร้อย อ่ะ เออ สองร้อย กว่าลูก ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เออ การปรับรอบนี้นี่รู้สึกว่าจะปรับให้ไอ้ตรง ลูกเต๋าตรงนี้เวลามันกดค้างอ่ะมันจะเร็วขึ้นเนาะ ถือว่าปรับแบบนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะ มันจะได้ไม่ช้า เอาล่ะ มาเปิดดูกันเลยเนาะ เปิดทั้งหมด สิบสอง ลูกเนาะ อู้จึ๊ก ถ้าเปิดหลายๆลูกพร้อมกันมันจะมีโอกาสได้ของม่วงมากขึ้นเนาะ โอ้ยนั่นไงมาจริงๆด้วย เป็นอะไรครับ มาอีกแล้ว skin นี้ คือ skin นี้พูดตรงๆนะ ผมมีทั้งสองรหัสแล้วไง รหัสแรกก็มีแล้วด้วยนะประเด็นนะ เอาล่ะ เปิดไปก่อนฮะ อืบไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืบเงียบเลย เงียบฉี่ จริงๆถ้าเปิดหลายๆอันพร้อมกันมันน่าจะได้เยอะกว่านะ แต่ขี้เกียจนะ อืมฮึโอ้โห อ๋อไม่ใช่อันเดียวกันหรอ ค้าง มันบั๊กนะนี่ แบบเปิดได้ skin ทองเลยได้ไหมวะ เปิดได้ skin ทองมาเลยวุ๊บปูม รู้สึกว่าได้ของซ้ำบ่อยจัง น่าจะได้ของที่ไม่ซ้ำมั่งนะ สมุด Death Note โอเค ก็สุ่มไปทั้งหมด เท่าไหร่วะ สิบสาม ลูกเนาะ มันก็ไม่แปลกที่จะไม่ได้อะไรเลยเนาะ ก็ มีได้เครื่องประดับอะไรแบบนี้มาเนาะ เฮ้ย แต่ว่าไม่มีนั่นวะ ไม่มี อ๋อ มิสะ Death Note แต่รู้สึกว่ารอบนี้ของในคลังมีน้อยมากเลยนะ ดูดีๆ ดูมีกราฟฟิตี้แค่อย่างละสี่อัน สี่อัน สี่อัน คือของทั้งหมดในนี้ มี skin ระดับ เอส หนึ่ง ระดับ เอ สาม แล้วก็เป็นเครื่องประดับ อีกห้า กราฟฟิตี้ประมาณหก แล้วก็มีรูปโปรไฟล์อีกสี่ น้อยนะ ผมว่าน้อย แล้วก็รอบนี้เขาแจกน้อยมากเลยนะ แจกไปประมาณสัก ห้าหก อันได้อะ ไม่อาจจะไม่ถึงก็ได้นะ เพราะผมเองก็ ไม่ได้ว่าไปนับอะไรแบบนั้นเนาะ ก็ คลิปนี้เนี่ยน่าจะไปต่อกับ part ของรหัสหลักเนาะ เพราะว่าผมอัดคนละช่วงเวลามันก็เลยแบบดูเหมือนกับว่า ไม่ค่อยจะต่อเนื่องเท่าไหร่เนาะ ก็ ผมว่าน่าจะเอาคลิปอันนี้ขึ้นก่อนเนาะ ขึ้นก่อนหรือขึ้นหลังวะ น่าจะเอาขึ้นหลังนะ ก็ ไหนๆก็เป็น คลิป ไหนๆก็จะปิดคลิปแล้วก็ อวยพรทุกคนหน่อยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสุ่มได้ไม่เกลือนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์จ้า